วิลลี่ปะ
ว่าเอากิลี
ดูเอาเอาเอาถ้วยเดียวกันเนี่ย
ปูมา เดี๋ยวมันจะเอาตัวใดไปก่อนน่ะน่ะมันไปเลยเห็นไหมมันไปทั้งผุ่น
เออว่ะ
ใช่ไหม
น่ะหูตอนไงบอกว่าไง
มัน บอกอร่อยแน่เลยครับไปแล้ว
ไปแล้ว
เอาเอากระดาษสีกระดาษมาปูมา
บอยไปเห็นมัน
บอกเบิ้งมัน
พุ่นน่ะมันอยู่นั่นน่ะน่ะ
ไอ้นี่หอมหอมเอาเนื้อหอม
ทางกอไผ่นั่นเลย
ดูดูมันมันห่อใช่ไหม
อันนี้หอม เอาเนื้อ
มันห่อใช่ไหม
เออ บอกให้เอาเนื้อ
มันห่อมันก็ไปแล้ว
มันได้หัวหอมไหมเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวมาคืน
หาเส้นได้มาปู
อยู่นี่
ย่างมันสอน
เออ มันชอบถ้วยนี่จริงๆว่ะ
แม่ มันมันมันกิน
บักแป้นบ่
มันมันกินอย่างเนี้ย
มันมักปลาทู
เนี่ย
เอออ้าวเหลืออย่างเสียงนี่ปลาทู
ปนปลาทูเลยนี่
เออปนปลาทู
มันมันหมักว่ะ
อู้ไออีตัวนี้ฉลาดเนี่ย ปั้นไปเยอะ
ไปดูไปแล้ว
เนี่ย อืม ปั้นเยอะ
กินกินอยู่ใช่ไหม
เนี่ยปูเนี่ย
อู้เอาไปเลยเลยทีนี้
อืม
มาแล้ว
หน้าไม่ได้งาน
เดี๋ยวมันก็มาอีกปู
เออดูดูมันปั่นใช่ไหม
อืมเขาปั้นนะเขาฉลาดนะ
เออเพิ่งเคยเห็นอู้ยมามาอีกตัวน่ะ
ตัวนี้ฉลาด
แล้ว แล้วมารอเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันไปเอ้ยโดด
อีอีอีตัวนี้รู้หลักคือปั้นเยอะ
ใช่
เนี่ยปูสองตัวแล้วมาเนี่ย
ไปแล้วบ่
แม่มันเอาจานหนู
ยังยัง
มันเอาปู
เอาที่กินปูเหรอ ตัวใหญ่เราไม่ได้เหรอ
น้ำส้มน้ำหวานก็ซื้อมาหลายพะโล
อูนูมาสามตัวเลยนูแม่สามสอง
โอ้ อันอันนี้เอาเยอะเลยอ่ะ
สามตัวเลยทีนี้
อุ้ยน้องกิ๊กน้องกิ๊กอันนี้แมวแมว
ซื้อมาหลาย
หุ่นยาแสงมาสามสี่ตัว
โอ้มา มันรู้แล้วทีนี้
เดี๋ยวปิดไว้ก่อน
เอออ่ะทีนี้
มันมาอีกแล้วบ่
เอาตรงนี้
มาเป็นสามเลยทีนี้อ่ะปูครับ
เอาไปอีกเซ็ตนี่บ่บัด
ไอ้นั่นจะกินปูแล้ว
มันจะเอาปู
จะกินปูเลย
ชาวบ้านว่ามันบอกของปูไปดีล่ะ
เออไม่เอา
บอกบ่เอาเด้อบ่
นี่ว่าบ่หวาน
มันบอกโง่เด้อ
พอแล้ว
ปั้นเดี๋ยว
บักนี้เฮ็ดแบบฝ่ายเหมือนบักใหญ่
ดูดูดูปั้นเดี๋ยวปูแม่ดูดิ
ใช่สิว่าบ่ได้ฝึก
อีตัวนี้ฉลาดนะ
มัน
เด้อ
ปั้น
เอาเยอะ
กินของหวาน
ปั้นมันเบลอเลยในตัวเนี้ย
นี่ไงเดี๋ยวนี้
อีตัวแรกอะ
กินเก่งอยู่หวานโพด
หัวปากไป ฮะ
ฮะ
กินด้วยปั้นด้วยอะ
บ่มี
ไม่ยอมไปสักที
ผมมีเอาเมื่อเนี่ย
พูดเรานี่นานไหม
เด็ดอาหาร
เดี๋ยวอาหารเด้เออ
เออเอาไปให้ให้หมาอย่าเสีย
ไปหน่อย ใช้เปลี่ยนแล้วกูหน่อยมาใส่ เอากูหน่อยมาใส่
มันกิน
กูหน่อยมาใส่เพื่อร้ายแห้งมันวันนี้ให้
โอ้ดูดูดูเอาชิ้น
อืมไปแล้วไปแล้ว
โอ้
มาเลย
ใครนะ
โอ้
ดียาขายาเอาเอาอ่อยไปปูก็ได้
เขาหยุดไม่ใช่เหรอ
หล่อไปอ่อยเข้ามาสื่อเลยเป็นล่ำเลยเนี่ย
อ๋อไอออยยาแสงขาวๆบอก
เออ
มันมันเอาไม่ได้
มันลองดูมันสิ
เอาไม่ได้
มันมันมันเยอะเกิน
เปิดร้านกาแฟเขาเราปันขายเสือ
ดองแล้วจะใส่แบบใส่ถังบ่
มันกินมันกิน
ใส่
ไปแล้วโอ้เดี๋ยวมันตกเอง
ก็งดแล้วเนาะ
ฝา
มันบ่เอาตัวนั้น
มันก็หูจักท่วมอยู่มันนะมันบ่มัก
เออ มันบ่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตก
มันใหญ่
มันหนามันหนาต้องเอาสินเนื้อเอาสินเนื้อ
หน่อไม้
หน่อยดี
เพราะบ่มีคนขอของเหมือนอะไรเนี่ยมาแก
บอพี่ตะหมา
ว่า
ที่นี่ที่ก็หูเนาแบบก้อยฝายกระต้าบอดี
ว่าเข้าบ้านเหรอ
ต้องล้างหูก้อยฝายกับล้างตาย มันไปติดเสือไปมันก็นอนเจาะมันบ่เห็นรักษาแล้วไป
เน่า
พอพอมันหนาวหลายมันก็สางเนื้อเยื่อมาอุดไปหาหมออีกได้มันมันก็มันก็ล้างแผลล้างต้องล้างประจำอันบ่ล้าง
นี่ครับเย็น
แค่ด่างตาจ้ะขาวขาวๆมันโซ่
ว่า อ๋อที่ มันมันเป็นเป็นยังเขาอะ
มันเพราะว่ามันเป็นขยะในเลือดหมอหมอมือนั้นหมอเขมิ้นบ่อยู่หมอเขมิ้นไปเที่ยวอันหมอเขมิ้นอยู่มันอาจจะบ่ตายที่ไหนเนี่ยเพิ่นมาหลานเกิดใหม่เพิ่นว่าเกล็ดเลือดมันต่ำเป็นขยะในเลือดหยังเพิ่นก็เพิ่นก็เพิ่นก็ให้แต่ยายามันก็กินน่ะให้กินให้กินเม็ดเดียว
อ๋อ อืม
ยาก็บ่.